เราต่อไปเซ็นเอกสารเราก็ต้องจบแล้วนะเซ็นเอกสารค่ะมา
เซ็นเอกสาร
นั่งตรงนี้ก็ได้นะนี่
แดดแล้วแดดแล้ว
ไม่มีอะไรให้เซ็นล้วงก่อนล้วงก่อนกูให้เซ็นอะไรดีวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็นเอกสาร ใครเซ็นอะไรคะ
ไม่เจอกันนานไม่เหลืออะไรให้เซ็นแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มันจอดไม่ได้
เลดี้บุเซ็นอะไร
เซ็นอะไร อยากจะบอกว่าซ้ำให้หน่อยได้ไหมอะตรงนี้
เซ็นอะไรดีอะหาก่อน
เซ็นเอกสารไม่มีไม่ต้องหา
ใครดี
ไม่มีไม่ต้องหาหยุด
ห้ามหา ห้ามหา
ฉันรู้นะ product ที่เอามาว่าเพิ่งหาหรือว่าเตรียมมา
เฟิร์นเฟิร์นอยู่ไหนวะ ฮะ ปากกาไม่มี
โอเคค่ะ เรื่องราวต่อไป
เฟิร์นเก้าอี้เฟิร์นอะ
ค่ะมามาลูกเข้า
คุณครู คุณครู
ปากกาไหม
โอ้ยอย่อย่อได้ด้วยคุณครู
โอ้ย
หมุนไม่ได้แต่
เปิดเปิดเปิด
สีอะไรอ่ะ
หน้าที่แล้วพี่ก็เขียนไว้เป็นประเด็นอ่านมาสองปีที่แล้วค่ะเขียนพศไปได้เบล
สีสีสีน้ำ Happy birthday
หน้าที่แล้วก็ สองศูนย์สองศูนย์เขียนสองศูนย์สองศูนย์ก่อนสองศูนย์สองศูนย์
น้องฟ้า น้องฟ้า เดี๋ยวตัดลงหนูไม่ค่อยมีสมอง
น้องเหมือน
น้อง
ไม่ต้องกลัวนะ
อ่ะเรื่องราวการเซ็นถึงใคร
แม่ไม่ดู แม่ไม่ดู
เรื่องราวการเซ็นมีใครบ้างยกมือ
ทุกคน
เอออุ๊ยพูดเลยคราวหน้าจะไม่มีเรื่อง
พี่บอยพูดเอง ไม่ได้เบลร้อนหน้าเดี๋ยวเหงื่อแตก
พี่บุ๋ม
มันบัง มันบัง ไม่ได้เอามา
อุ้ยถึงเวลาต้องซื้อมือถือใหม่แล้วล่ะ
นี่ไงขวด
ฮะ
อะไรเหรอ
ซีวิตเนี่ย
อย่า
ถึงเวลาซื้อมือถือใหม่เหรอ
โอ้ยขวดซีวิต
อันนี้ยังไม่
เอายังไม่
อันนี้อะไรคะลูก
อันนี้เตรียมตั้งใจมาเลยใช่ไหมคะลูกใบเนี้ย
มันใหญ่ เอาเอาเอาอะไรเอาปากกาปะ
เอาปากกาเล็กๆอ่ะ
อะไรฉันทำได้
สีอะไรอ่ะ
พี่เซ็นสีอะไรอ่ะ
ได้แล้วเสร็จแล้ว
เอาวางไว้เลยเอาวางไว้เลย
ขอยิ้มหวานๆหนึ่งหนึ่งยิ้มนะคะ
นั่นแหละดีแล้ว สวยสุด ถอดไหมล่ะ
เมตรหนึ่งจริงๆฟอร์ดก็ได้นะ
ปล่อยฉันไป
ปล่อยฉันไป
ไม่ไหวแล้ว
เอาหน้าหรือเอาหลังอะ แล้วแต่เลย
เล่าให้ฟังซิ
เซ็นเซอร์เสียงขำด้วยค่ะ เซ็นเซอร์เสียงข
ขอโทษ ขอโทษ
ต้องเป่านินทาอะไรกัน
ได้หรือยังอ่ะได้หรือยังอันเซ็น หันมามองทำไมรู้ใช่ไหมลึกๆอ่ะว่ามันหลายชิ้น ไม่หันมามองแบบ
เออ
รู้ใช่ไหม
เช็คอากาศ
นะคะระวังเลอะนะคะ ทองแล้วแหละเบลล่าเลย เบลล่าไม่ได้
แสบว่ะ
เกี่ยงเลย
ทำไมมันไม่โฟกัสหน้าพี่เบล
เพราะว่า
เออใช่ใช่จริงจริง face shield อืม
เหรอเพราะมัน
ติดอะไรคะทุกคน
ใช่ face shield มันจะกันเรา
เอ๊ะเอ๊ะ
เออเอาออกแล้ว
เราจับยี่ห้ออะไรคะ เอาอย่าเกี้ยวมาหน่อย
อะอย่าเคี้ยว
อย่าเกี้ยว
อย่าเคี้ยว
อย่าเกี้ยว
อย่าเคี้ยวขวดเคี้ยวอ่ะ
ยาเขียวอย่าเกี้ยว
ยาเขียว
อย่าเกี้ยวยา
พี่หง
โอ้ยอยากที่ต้องร้องหายาเขียว
เขียว ยาเขียว
ยาเขียวอ่ะ
คนเลยชอบยาเขียว
มันมีแต่คนแก่ใช้นะเว้ยเบล
ไม่ไปดมเถอะ เออ
พี่พี่พี่ที่ออฟฟิศอะชอบใช้
มันหอม
อย่างเงี้ยเลยทำท่าอย่างเงี้ยเลย
เออเนี่ยชอบนะยาเขียวเนี่ย
แย่เข้าไปเลยในรูจมูก
พี่เบล
เออ
มันเขียว มันเขียวปะมันเขียว
ไม่เขียว
อยากเขียวมันก็เขียว
มีพลังแล้ว
เตอร์ยาเกี่ยวต้องเข้าแล้ว
โฆษณา
ปิดแล้วปิดแล้วเซ็นแล้ว
ฮะ
โฆษณายาเขียวต้องเข้าแล้ว
ถึงแค่นั้นพอจบ
ตรงไหนอ่ะ
ถึงจะเดิน ถึงไหนถึงนี่ได้ไหมอะถึงนี่ได้ไหม
ตรงไหน ถึงเจนะ
พี่พลอยอยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อะ ตอนนี้ AS มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ
อะไรอะหนูอยากเปลี่ยนเปลี่ยนโปรมากเลยอะเป็นโปรปะ
เซ็นให้มันเลอะๆไปแล้วเปลี่ยนเป็น oppo อย่างนี้เลยค่ะจนสุดแถว
เออสวยมากเลยอ่ะ ผมมันแบบ
เขียนเอาเองนะ Happy ดีมีปัญหากับ
ริ้ว
รับรองบ่ายสามแน่นอน
ไมโครโฟนอันนี้นะ
หนูโดนไล่ออกนะพี่ใบสามเนี่ย
อันนี้ไม่เอาอันนี้เป็นโลโก้เลย
ไอยตัวนี้ที่ร้องเพลงอันนั้นปะ
ฮะ
พัดลมตัวเนี้ยที่ร้องเพลงเออสวยสวยอะ
ใช่ ได้ข่าวว่าละครจะ on 13 ตุลาคือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก ไม่รู้ไม่บอก เรื่องจริง
เรื่องจริง
จริงปะเนี่ย
เรื่องจริงใช่ปะ
ไม่ใช่
จริงจริง
ใครพูดอ่ะ ไม่ต้องถามเบลล่า เรื่องจริง 13 ตุลาเลิกดีด้วย
ใช่
อ๋อ
อารมณ์ร่วมเลยได้ค่ะว้ายระวังเลยนะ
เที่ยวเหรอ
โอ้
ไปเที่ยวเหรอ
ว่า
บ้านยังไม่เสร็จ
อันเนี้ย
แต่ละคนก็สวยมาก
น้องสีอะไรจ๊ะ ว่าจะให้เซ็นหมวก น้องน้องใส่มา น้องน้องนั่งรถมาจากเลย
โมโหอะ
นั่งรถมาจากเลย
ใช่
เลยบ้านมาหน่อยนึง
ไม่ไม่ใช่เขามาจากเลยจริง
ได้เอ้ยเราร้อนมากเลยอ่ะทิชชู่มีไหม
เล่นเองขำเอง แบบห้าบาทสิบบาท
ทำไมหน้าพี่เบลไม่มีเหงื่อเลยวะ
ใช่
บ่ายโมงแล้ว
หน้าหนูแฉะมากเลยนะดูดิ
โอ้
หน้าหนูแฉะ
มี
เอ้ยหนูขอมั่งนะหน้าหนูก็แฉะมากอะ
อ๋อ นี่ไงเพราะเราไม่ได้กด
ใช่
แต่เรายังเหลือพักร้อยตั้งสิบกว่าวันพี่เบลต้องมีงานบ่อยๆนะ
พี่เบลมีงานอีกไหมอ่ะ
มีงาน เดี๋ยวไหนจะ
วันไหนเดือนนี้เหรอ วันไหนอะ
เงินใช้ไหมจ๊ะ
อะไรนะ
ไม่จะให้
ขอกันได้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้จะให้อยากรู้เฉยๆจ้า
ใครนะ
อะไรเหรอไม่ได้ฟังอะ
นึกว่าจะนึกว่าจะให้
นางบอกนางนางไม่มีงานนางอยู่บ้านเลยถามว่าหนูมีเงินใช้ไหมจ๊ะ
น้องจ๋าจะมาเมื่อไหร่เช็คก่อนนะ
อ๋อ
นึกว่าจะให้เออหนูว่าเขาจะว่าจะให้
พี่จะให้ สีอะไร
หนูหนูหนูไม่มีค่ะพี่เบล
ไม่ได้ถาม
พี่เบ ล พี่เบลมีเงินเดือนติ่งไหมอะ แบบว่ามีงานให้ติ่งทำไหมอะ แบบไม่อยากไปทำงาน อยากไปติ่งอย่างเดียว
เอาใหม่ เอาใหม่เรียกเขาพูดใหม่
จะไปติ่งใคร
อีกแล้วหนึ่งโรงเรียน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาทำอะไรดีอ่ะ
เช็ดบันไดบ้านถอนหญ้าหน้าบ้าน
อย่าไปคิดวิธีแบบนั้นค่ะลบมันไปจากหัวให้
เหรอ อ๋อเหรอ
มันเป็นความคิดที่ผิด
เอาหิ้วกระเป๋าเดินตาม
มีพร้อมหมดแล้ว
เฮ้ยเราทำได้ทุกอย่างเลยนะเว้ยพลอย
ใส่ไปแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย
อะไรอะอะไร
วันนี้วันนี้มันวันนี้
ทุกคนคะวันนี้ทุกคนยังไม่มีใครให้พี่ชื่นใจในเรื่องราวดีๆ ของ oppo เลยนะคะ ใครก็ไม่รู้แท็กมาให้ดูว่าแบบเพิ่งซื้อเลย
อ๋อ
มีปะ
ใคร
ใครตบมือให้น้องนก
ใครอะใครอะ
อยากเป็นไรนะ
เป๋า
น้องนกลั่นแล้วนะ
พี่พี่พลอย
คราวหน้าถ้าน้องนกไม่ใช่
พี่พลอยเป็นกระเป๋า
พี่พลอยเซ็นเป่าคืออะไร ก็คือเพิ่งคิดเมื่อกี้ มันจะเลอะเสื้อไหมระวังนะ
พี่เบลฟ้องอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาไปเลอะๆเลยค่ะ
เอาเซ็นอะไรเนี่ย ใครเนี่ย
นี่ไงพี่ใครเนี่ย
เอา ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
โอ้โห
รับบทเป็นอีเรียมอยู่ไงอุ้ยต้องสีฟ้าได้ไหมถูกโฉลกป่ะคะ
โอ้โห
ได้แหละได้หมด
มีฉลกด้วย
อ๋อ กระเป๋าเขาสีน้ำตาลให้เขาสีทอง
พี่อ๋อยพี่อ๋อย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้หน่อย
มีฉลกด้วย
อ่า
ฮะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ทอง
ถ่าย
ล่าสุดมีฉลกด้วย
พี่ ต้องกด
เดี๋ยวจะให้เซ็น
พี่ให้
กดสีแดง
กดสีแดง
เรื่องราวใหม่ เบลล่าเป็นคนดี กระเป๋าสีน้ำตาลจะเซ็นให้เขาสีฟ้า
สีพาสเทล
พี่มั่นใจนะว่าให้อ๋อยถ่าย
เออตอนนี้อยากได้เซ็นบ้างอ่ะ
มันไม่มีใครแล้วพี่ อยากเส้นเหมือนกัน
พอแล้ว
โอ้ อันนี้เป็นมุมดีนะ
ทำไมดุจังวะ
หนูก็
องศาดี องศาดี
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ไม่มีใคร
เนี่ยแบบเนี้ยก็ไม่ต้องอัดนะคะ
พลอย
ไม่ต้องโพสต์เวลาใส่อารมณ์ขนาดเนี้ยเดี๋ยวคนจะมอง
ซูมพี่พลอยด้วยค่ะ ซูมพี่พลอย
มุมได้พอดีเลยมุม
เอาขอยิ้มหวานๆด้วยค่ะขอยิ้มหวานๆด้วย
นั่นแหละทำดีแล้วพี่เบล
ทำไมกูได้ยิ้ม
หมดยัง
ยัง
เลยค่ะ ยังไม่หมดเลยอีกสามร้อยสามสิบสาม
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใกล้แล้ว
อีกสิบห้าคน
คนที่หนึ่งเวียนมาใหม่
สีแดงไม่มี
ไม่รู้จะเซ็นอะไรดี
ทำไมยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่ๆอะถ้านั่งงั้นยิ้ม
เซ็นไปด้วยยิ้มไปด้วย
พี่อ๋อยพี่อ๋อย
นะ
ยิ้ม
หน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัย
เก่งอยู่เก่งอยู่
มันเป็นซิลิโคน
พูดถึงหน้ากากแล้วคิดถึงแต่เด็กคนนั้นอะ
ใครวะ
คนไหนอ่ะ
ทำไมหาย
อ๋อ
เด็ก
เอาผ้าอะไรมาปิด
เด็กที่หน้ากากอนามัยหาย แล้วก็บอกว่าครู
อ่าเรื่องราวของแมสก็มา
ทำไมผ้าอนามัย
อ่ะ
ทำไมหนูหาย
โอ้ยพี่
ผ้าอนามัยหนูหาย
กดยังไงนะ
กดแล้วกดแล้ว
เรื่องราวของแมสพอแล้วนะ อย่าถอดแมสออกมานะ ไม่คนนี้ไม่ห่วงที่เหลือ
ยิ้มหน่อยค่ะ
เก่งอยู่เก่งอยู่เก่งอยู่
ได้เลยค่ะ
happy เออเราก็ไม่ค่อยโฟกัสอย่างนี้เท่าไหร่
ศิลปินกูเป็นบ้าเลย
ตรงกลางไม่มีเลยค่ะ
พี่เป้ฝนจะมาแล้ว
เออ
กระเป๋าตังค์มงคลเชิญค่ะ
ไม่เข้าใจน่ะเดือนหนึ่งไม่เจอกันอ่ะ
ฝนมาแล้วตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ฝนมันจะมาแล้ว
สีน้ำเงิน
เดี๋ยวเขาหยุดเอง ฮะ
ไม่ใช่ลบหรอก
ไม่ลบไม่ลบ
มันมัน
สีน้ำเงิน
เชียร์เชียร์
พี่มั่นใจหนูหนูก็มั่นใจตัวเอง
เอาด้านเอาเอาตรงนี้ไปล่าเขาจะได้แบบว่าเออโอเค
เอาต้องสั่นดิ มันมันมีสีดำ สั่น
เผื่อเขามี
ร่ำรวยเงินทอง
เผื่อวันไหนเขาไม่อยากมีลายเซ็นเห็นบ้างเนาะ
อ๋อ ไม่มีใครของขอเอง
เขาจะได้พลิก
โตแล้ว
เออเขาจะได้ถือด้านนอกออกด้านในออก
เราโตโตกันแล้ว
ยิ้มยิ้มค่ะยิ้ม
ต้องถือด้านเดียว
ยิ้ม
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้ยเหนื่อยไหมพี่เบล
อย่าเคี้ยว
อย่าเขียว
โอ๊ย
อย่าเขียว
ยาเขียว
อย่าเคี้ยว
ยาเขียว
ไม่ต้องส่งบ่อย
เป็นคนที่ไหน
ไม่ต้องส่งบ่อย
หมดยัง
ถามว่าเป็นคนที่ไหน
พี่รอเล่นพี่แค่กลัวมันหาย
กระดาษแผ่นเดียวคืออะไรวะ
ชอบใช้เหรอ
นี่ไงกระดาษไง
มีเยอะไหมมีเยอะนะ
และขอเพื่อนฉีกเพื่อนไปด้วยเนี่ย
ทีมงาน
สมุดหนังสือเรียนเหรอ เอานะ
ชอบใช้เหรอ
ขอลูก
ที่ทำงานซื้อมาเป็นโหลๆเลย
ทำเหมือนไม่ไม่คือ
ชอบปะ
ของหนูอยู่ที่ใครหนูฝากใคร
เรื่องแบบไม่เคยไม่มี
นานแล้วไง คิดนานแล้วตั้งใจมากเลยเรื่องเนี้ย
นานมากนานมาก คิดตั้งนานเลยนะเนี่ย
จะเขียนเป็นเรียงความ
คิดมาจากบ้านเลย
อ่ะใครมีสมุดลายนี้บ้าง
ขอกระดาษเพื่อนมา
อีกด้วยใช่
ฉีกมา
ลี
รีบรีบ
แต่งตัวสวยใช้ยาเขียว
ฉีกไหน
บิน
อ่ะ
พี่ปาชอบว่าพี่เบลอ่ะ
สู้ๆให้หน่อยจะไปเรียนหกเดือน ไปเรียนไหนอ่ะ
เออพี่คือเขาอะมาฝึกงานที่กรุงเทพ
แล้วปกติเรียนไหน
แล้วมีติดโควิดกะจะมาตามพี่เบลแบบให้หนำใจเลย
ไม่แล้วปกติเรียนไหน
แล้วโควิดมาเขาก็เลย
ไม่ใช่ฉันงงเดี๋ยวก่อนนะ จะไปเรียนอุดรหกเดือนให้เขียนสู้ๆให้หน่อย ปกติเรียนไหน อุดร
จะไปเรียนเรียนใช่ไหม
แต่
โอเค ช่วงชีวิตที่ฝึกงานนั้นต้องการกำลังใจที่จะกลับไปเรียน
ใช่อ่ะ
แล้วช่วงชีวิตที่ฝึกงานกลับมาตามพี่เบลให้เต็มที่
แต่
เออ
โควิดโควิดโอเค
พี่เบลขอหัวใจ
ไก่แดดแดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมา
อย่าอย่ามองอย่างนั้น อย่ามองบน
ขอหัวใจหน่อย ขอบคุณค่ะ
หนึ่งชิ้นพอนะหนึ่งชิ้นนะ
กระเป๋าตังค์
พี่เปิ้ลสามชิ้น
หอม
ดูทำหน้า
จริงเปล่า
มันแดดมันร้อนด้วยนอน
แดดตกแดด
ไม่จะไล่อย่างนี้ดี
น้อย
ขยับโต๊ะไหม
กว่า อ่าพิมพ์ไปเลยตรงไหนก็ได้
เออตรงกลางเหรอ เออ จัดเต็ม
B E
B E L L A ข้างหลัง
เอาเลย
ลากยาวอ่ะ
เออ
ได้
เอาเลย เหมือนป้ายไวนิล
ลากยาวไปเลย
ฉันรู้กล่องมาเขาชอบอะไรแบบแกมแกม
นี่แกมแกรมแปลว่า
อืม แต่
ให้มันเอะอะมาเทิงเข้าไว้
โอ้สับใหม่วันละคำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกใช้กระเป๋า
เอาของทุกอย่างออกเก็บใส่กล่อง
พรุ่งนี้ไป
หัวใจใหญ่ๆ
โอ้ ย
หัวใจใหญ่ๆ
โชว์ด้วยนะ อันนี้ยกโชว์ด้วยนะพี่เบล
เฮ้ย
ว้าว
โอ้โห
เกือบถึงแล้ว
โอ้ยสวยมากเลยขึ้นมากเลยอะเอาไปใส่กล่อง
เติมไลท์ข้างหน้า
ไม่เอาบัตตี้เหรอ
เฮ้ยระวังเปื้อนนะ
แล้วเงินไหลเงิน
ทำไม
ไม่เอาบัต
ไหล
ต้องยิ้มอย่างนั้น
ตี้เหรอ
หลบแดดหลบแดด
ใกล้ละ
แดดค่ะแดด
ใกล้ละใกล้ละ
ยกโตะไหมยกโตะไหม
ถึงใครละ
เฮียนั่นแล้ว
เจ๊เหรอ
เจเดเร็วๆนะเจเดแดดมาแล้ว อีกนิดนั่งคุณแล้ว ยิ่งเจอแดดยิ่งสวย
เจเด
สวย
ตามแล้วมั้งเนี่ยทำงานเนี่ย
พี่พี่ลืมพี่ไม่ต้องไปแล้วมั้ง
วันนี้คุ้ม
เออเนี่ยโอ้ย
วันเนี้ย
ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา
ไอ้เบลไอ้เบล
เที่ยงคืน
วันนี้คุ้มมาก
ใช่ หนูดีใจมากเลยอ่ะ
อย่าลืมกลับบ้านไปซื้อ
แดด
Lazada ด้วยนะจ๊ะ 99 ลด
โอเค เก้า
90 เปอร์เซ็นต์
กดไปแล้วตั้งแต่หกโมงเช้า
อันอันนี้ซื้อที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้
พัดพัดพัดลมนี่ซื้อที่ไหนพี่แมว
พัดลมนี่ซื้อที่ไหนคะ
พัดลมนี่ซื้อที่ไหน
อันนี้หัวเว่ยลาซาด้าก็มีขาย
เออไม่รู้ ไม่รู้
ตัดตัดตัด
ตืดตืด
พัดลมซื้อที่ไหนคะ
อ้าวไม่เล่น
ลาซาด้า อะไรฉันโฟกัสหลายอย่างอยู่
โอ้ยเนาะ
เหลืออีกสองคนเนาะ
จ้า
คนเดียว
น่ารักจังเลยนะโคนัน
กูเหรอขอบคุณมาก
เอาก็นั่นแล้วโรเซ่จะเซ็นตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เออ
เออ
มองทางซ้ายก็เหมือนโรเซ่มองทางขวาก็จีซู
กันหน้า
มองนี่แหละเบลล่านี่แหละ
โกมินนั่ง
In your area
อะไร
ไปเจอพี่คนที่เฝ้าพอดี
เออ
area เต็มหน้า
โอ้โห ออกใหญ่
เหยียบกันทำไม
งั้นละสิ
สิบนาทีแมว
ไม่คนอื่นเขาพูด
ถ่าย
พอเขาพูดปุ๊บก็บอกว่าตามไปอย่า
มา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 
นี่แค่น้องจอดรถนี่อ๋อยหัวใจก็พองโตแล้ว
รักอ่ะ
อาจะได้จะได้
จะทำหน้าอย่างนั้น
เอาหน้า
Happy birthday to you
เตโตโย Happy birthday to you
Happy birthday
ทำไมไม่เข้ามาร่วมวงเลยอ่ะ
Happy birthday Happy
Happy birthday
เออเค้กมาเค้กมาเอา
Birthday เจเด
เย่
เย่
J
เจเดแปลว่าจด
โอ้โห
จดไว้
J
เอาให้เต็มกระดาษเลย
from B L D
เอเดไปซื้อกรอบกัน
Yeah
B L D ดิ B L D ดิ B L D
B L D อ๋อ J D ไง
จอเจเด B L D
ทีมไหนจะตะวาด้วย
เด๋ไหนไหนชูหน่อย
บวนหน่อยค่ะ
เออ
แบบ
โอ้
B L D
ภูมิใจ
ไป
เออภาษาอีสาน
เบลเดนี่ไม่ภาษาอีสานเลย เด
เอาไม่ใช่เกาหลีเหรอ
เออเกาหลีก็ได้
เก๋อะตุ๊กเก๋
มันแปลว่าอะไรอะ
มีทิชชู่ไหมเด๋
ทิชชู่อะ
เทโช
ทิชชู่คอยคอยทิชชู่เปียกแน่
เทโชเปียก
เป็นคนที่ไหน
อะไรวะ
ไม่ได้ เดินไปพูดคุยไปด้วยไหม
ต้องวิ่งเลย
เด็กเด็กกว่าพี่ปีนึง
วิ่งไหม
เด็กกว่าพี่ปีนึง
แต่รถมาหรือยัง
ถ้ารถมาก็นี่เลย
จะลงชุดซ้ำเหรอถามคำเดียวหรือจะพรุ่งนี้ ไม่ใช่จะลงชุดซ้ำเหรอ
อันเด็กให้อ่านต่อ
แน่ใจนะแบบรถใกล้ๆกันอะนะหรือจะถ่ายพรุ่งนี้ เสียงอ่อนเสียงหวาน
เด๋
แม่เอากล้องไม่ได้เอากล้องมาอาม่าอากงนั่งรออยู่
เด๋
โดนดุ
คิดเลย กลับแล้วเด้อ
เดี๋ยวจะ
รักเขามากปะ
รถมาแล้วค่ะ
รักเขามากเหรอ รักเขามากเหรอเร็ว
เขามากเหรอ
มีคนนอกใจนะ มีคนนอกใจมารอ
มีคนนอกใจเหรอ
ไปติดคนอื่นอ่ะ ไปติดคนอื่น
ใช่เหรอ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยว เดี๋ยว lady lady ได้ข่าวว่าหลายคนเลยที่ไปนอกใจอ่ะนี่อย่าฟ้องเบลนะว่าใครนอกใจบ้างอ่ะ
แค่เขารักเราอยู่ก็โอเคแล้วค่ะพี่พอ
ดีนะว่าไม่มีหนู เบลล่าคะ
แต่ว่ามีงานเราเรียกเราก่อนนะ ว้ายเป็นอะไรไม่มี
รถมาแล้วรถบอกช่วงเนี้ยช็อปลาซาด้ากระจายเลยนะพี่เบล
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
พัดลม
พัดลม
Love you
แฟนมือบลูทูธ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
กลับถึงบ้านแล้วต้องไปช็อปลาซาด้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เข้าเหมือนโป๊ะ
เบล love you นะ
Love you
บายบายคิดถึงรับงานเยอะๆ
อย่าปล่อยให้ความคิดถึง เป็นแค่ความรู้สึก